เอาละครับ วู้1 เดือน ที่ไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรเลยนะครับ ในช่องของผม ก็ขออภัยนะครับ เพราะว่า ไม่ได้ลงคลิปนานมากนะครับ ก็วันนี้นะครับจะมาเล่น Roblox นะครับ แมปที่ผมจะมาเล่นในวันนี้นะครับ เลือกก่อน อันนี้เป็นID ใหม่นะครับ ก็ เป็น ID ที่ผมเล่นนะครับ ซึ่งวันนี้ผมคิดว่า เล่นอะไรดี เอาละครับก็น่าจะเล่น แต่ว่าห้ามกระโดด โอเคมันจะเป็นยังไง obby ห้ามกระโดด ไปดู อ้าวมาแล้ว เย้ มาดูกันสิว่า ผมมันไม่มีปุ่มกระโดดฮะ โอเคไม่มีปุ่มกระโดด เว้ ผมหวังว่ามันจะเป็น obby ที่ง่ายมากนะครับ โคตรง่ายอ่ะมันก็แค่เดินครับเพราะว่ามันไม่มีกระโดดให้เราอยู่แล้วนะ มันก็จะมี อ๋อโอเคครับ คือมันให้เรากระโดดนะ โอเคมันก็ไม่ได้มีอะไรยากนะครับ ก็ เดินเข้าไปเลย ปึ๊บปึ๊บอ้าวตกเลยครับ ปล่อยให้มันทำงานไปครับ โอเค อันนี้คือ โอ้ ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ ไม่ว่าแบบนี้มันไม่ค่อยท้าทายเท่าไหร่นะ โอเค โว้ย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  โอ้ Hell man Help me มาถึง stage 12เลยครับ Help me man ถึงแล้ว Yeah boy ผมบอกเลยครับว่า obby นี้ง่ายมากมาก โอเคไป แล้วเราก็รอครับไป 20ครับ โหยเครื่องมันทำงานไปครับ ปุ๊บปุ๊บโอเค เย้ยมันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะฮะ ดูกัน โอเคครับเขาก็จะไล่เรียงลำดับสีนะ เริ่มจากง่ายได้ง่ายปกติปานกลาง ยากไหนดูยากที่สุด โอ้อยู่นู่นไงยากที่สุดสีม่วง โอ้ โอ้ ไม่รู้อ่านว่าอะไร ไปกันเพื่อน
เย้ โคตรง่ายเลย ผมไม่รู้ว่าจะมีปุ่มข้าม stage ทำไมนะ โอ้โอ้โอ้ยากยากเหมือนกันเนี่ย โอ้ โคตรยากเลยโอ้ผมกระโดดไม่ได้ ว้าวแล้วฉลาดกันนะเนี่ย อะไรมันจะง่ายขนาดนี้ ไม่ได้สายโง่เลยนะ มันต้องง่ายนะ โอเคต้องใช้ Robux
Let's go ไปคุยกับครับคุณผู้ชม
น้ำแข็ง น้ำแข็งอะน้ำแข็งน้ำแข็งผมจะตกแล้วมันกลับมาได้ โอเคแบบค่อนข้างง่ายอะ ง่ายอีกแล้ว น้ำแข็งหาย อันนี้คืออะไรเอ่ยโอ้ง่ายอีกแล้ว ง่ายอีกแล้วอะ
โอ้อะไรมันจะยากขนาดครับ ขนาดนั้นครับคุณเพื่อน มันก็แค่เดินเอง มันจะยากอะไรครับ
คุณเพื่อน โอเคคุณเพื่อนอันนี้ไม่ยาก โอ้คุณเพื่อนอะไรอ่ะ ผมไปถึงก่อนคุณเพื่อนแล้วบ๊ายบาย
ยาก อืม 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 อืมอืม อืม อืมอืม โอ้ เย้ ปึ๊บ ชุบ ชุบ Subway Surfers อีกแล้ว ขอโทษผมตายโง่ ฟึบ Subway Surfers ครับ วู้ตึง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  อีกรอบหนึ่ง Subway ฟุบ ทำไมมันขึ้นไม่ได้ เป็นไร เป็นไรเนี่ย โอเค แล้วคือต้องไปอ๋อทางนี้ โอ้ อะไร ว่าผมเล่นด่านนี้นานชัวร์เลยวะ ก็ไม่นะสอง โอ้ Subway Subway เดี๋ยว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  ผมเจอ Subway อีกแล้วครับทุกคน วู้ หลบรถไฟ หลบรถไฟ เมื่อกี้ชนรถไฟตาย วู้หลบรถไฟ นี่ครับ หลบรถไฟ โอเคครับผมจะเล่นให้ถึงด่าน60แล้วผมจะพอแล้วกันนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวแบตจะหมดแล้วก็ โอ้ ผมเดาว่าตอนนี้แบตผมเหลือ 3% แล้วแหละ เชิญน้ำแข็งน้ำแข็งเราไม่กลัวน้ำแข็งตีนผมเย็นมามากพอแล้ว Let's go โอเคนะครับก็ ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็ ไม่ได้เจอกันนานนะครับก็ถ้าชอบคลิป Roblox หรือจะให้เล่นแบบอะไรนะครับก็พิมพ์ไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับถ้าใครชอบคลิป Roblox แบบนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ ไม่รู้จะปล่อยช่องไลน์นะครับบ๊ายบาย